บทที่ สามสิบสาม ไม่ว่าโลกภายนอกจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไง ละครเรื่องฉีโฮ่วจ้วนก็ยังคงถ่ายทำตามกำหนดเดิม หวนหลิงหยูไม่ได้เปลี่ยนบทตามที่ทุกคนขอร้อง แต่เสริมบทของคู่จิ้นแมวรัตติกาลให้ดูเหมือนมีอะไรแอบแฝง โดยให้เจียงเย่แสดงแววตาลึกซึ้งที่เบื้องหลังของเฉินเมี่ยว ทำหญิงสาวทั้งประเทศใจละลายไปตามๆกัน เฉินเมี่ยวพยายามลอบสังหารจูชิงฮวนด้วยวิธีต่างๆ มาวันนี้กลับถูกทรมานบ้างแล้ว หมิงอ๋องรักจูชิงฮวนแบบหัวปักหัวปำ ทั้งที่มีชายารองและสนมอยู่ในตำหนักมากมาย หากนางถูกรังแกเขาก็ไม่ลังเลที่จะแก้แค้น เฉินเมี่ยวไม่มีทางทำร้ายหมิงอ๋อง ใครจะทำร้ายชายผู้เป็นที่รักได้ลงคอ ความรักยิ่งถลำลึกก็ยิ่งทำให้ตาบอด ร่างกายของนางผ่ายผอมลงเรื่อยๆ ทว่ายิ่งอ่อนล้าอิดโรยก็ยิ่งงดงามเปล่งประกาย สร้างความประหลาดใจให้คนดูไม่น้อย แฟนคลับของกู้เซียงเพิ่มขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว เวลามีการจัดอันดับศิลปินหน้าใหม่เธอจะอยู่ในอันดับต้นๆเสมอ ฉากที่เฉียวอิ่งฉิงและกู้เซียงต้องเผชิญหน้ากันมีมากขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาที่ปรากฏในฉากก็มีมากขึ้นเช่นกัน เมื่อต้องอยู่ต่อหน้ากู้เซียง เฉียวอิ่งฉิงกลับไร้ซึ่งความน่ายำเกรง แถมยังถูกลดบทบาทหลายครั้ง ล้วนเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชาติที่แล้ว สิ่งที่ทำให้กู้เซียงคาดไม่ถึง คือคู่จิ้นแมวรัตติกาลได้รับความนิยมสูงกว่าคู่พระนาง ชาติที่แล้วกระแสคู่จิ้นระหว่างจูชิงฮวนกับหมิงอ๋องโด่งดังเป็นพลุแตก ไหนจะข่าวเรื่องความรักนอกจอที่ทำให้พวกเขาได้แฟนคลับเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว ภายหลังเฉียวอิ่งฉิงกับเหลียงจี้ต่างแยกย้ายกันไปแต่งงาน แฟนคลับพากันเสียอกเสียใจยกใหญ่ แต่ไม่นานก็กลับมาคืนดีราวกับเป็นพรหมลิขิต แต่เมื่อกู้เซียงย้อนเวลากลับมาอีกครั้ง กลับไม่มีเรื่องคู่จิ้นระหว่างเหลียงจี้กับเฉียวอิ่งฉิง แต่กลายเป็นคู่ตัวร้ายที่แย่งซีนไป ชาติที่แล้วเหลียงจี้กับเฉียวอิ่งฉิงแถลงข่าวเรื่องความสัมพันธ์ เพราะมีกระแสเรื่องคู่จิ้นมาก่อน แต่ตอนนี้ไม่มีกระแส แล้วพวกเขาจะยังประกาศเรื่องความสัมพันธ์กันอีกหรือไม่ กู้เซียงปาดเหงื่อบนหน้าผาก อากาศเดือนแปดค่อนข้างอบอ้าว ที่กองถ่ายยังไม่มีเครื่องปรับอากาศ เมื่อสวมชุดจีนโบราณที่ค่อนข้างหนา จึงต้องใช้พัดเพื่อคลายความร้อน จางหยางนั่งอยู่ด้านข้างในชุดองครักษ์สีดำ บุคลิกลึกล้ำน่าค้นหา พอเควินยื่นขวดน้ำให้ เขาก็ส่งต่อให้กู้เซียงทันที เควินถลึงตาใส่เหวินจิ้งด้วยความโมโห ก่อนจะเดินไปหยิบน้ำอีกขวดให้จานหยาน ฉากต่อไปต้องใช้ตัวแสดงแทน เธอไปพักก่อนก็ได้ เหวินจิ้งบอกกู้เซียง เซียงเซียง เจียงลี่ลี่เดินเข้ามาหา บนศีรษะยังสวมเครื่องประดับของฮองเฮาที่หนักอึ้งอยู่ บทของเธอสองตอนสุดท้าย นักเขียนไม่ยอมเปลี่ยนให้ แย่จังเลย เธอทำหน้าเสียดาย อย่าแสดงดีมากนักนะ เดี๋ยวฉันร้องไห้ แล้วมงกุฎบนหัวฉันจะหล่น เจียงลี่ลี่คลั่งไคล้คู่จิ้นแมวรัตติกาลเช่นกัน จึงมักจะส่งนิยายฟิปหรือคลิปวิดีโอตัดต่อคู่จิ้นมาให้กู้เซียงดู ยังมีนิยายบางเรื่องที่เน้นฉากเลิฟซีนอีก ทำไมสแตนด์อินยังไม่มาอีก เจียงลี่ลี่ถาม กู้เซียงหันซ้ายหันขวามองหาตัวแสดงแทนที่ว่า บทบาทของเธอในฉีโฮ่วจ้วนกำลังจะสิ้นสุดลง นี่คือสองตอนสุดท้ายที่ต้องเล่น หมิงอ๋องแสดงให้เห็นว่าใครก็ตามที่แตะต้องผู้หญิงของเขา จะต้องชดใช้ด้วยชีวิต เช่นนี้ร่างขององครักษ์เจียวเย่สุนัขรับใช้ผู้ซื่อสัตย์จึงถูกโยนทิ้งที่สุสานไร้ญาติอย่างไม่ปรานี หลังรู้ข่าวการตายของเจียงเย่ คนเดียวในชีวิตที่ไว้ใจได้ สติสัมปชัญญะเป็นดั่งฟางเส้นสุดท้ายของเฉินเมี่ยวก็ขาดผึง นางตัดสินใจเดินทางเข้าวังเพื่อไปสังหารจูชิงฮวนด้วยตนเอง ซึ่งเป็นไปได้ยากมาก เพราะจูชิงฮวนได้กลายร่างจากสาวใสซื่อบริสุทธิ์ไปเป็นปีศาจร้ายกาจ จูชิงฮวนใช้สติปัญญาของตัวเองทำเฉินเมี่ยวเสียเปรียบอย่างหนัก ภาพตัดไปตอนที่นางค่อยๆตื่นขึ้นในห้องคุมขัง รอวันประหารด้วยข้อหาลอบปลงพระชนม์ฮ่องเต้ เมื่อแก้ไขอะไรไม่ได้ ตระกูลเฉินจึงล่มสลายด้วยข้อหาก่อกบฏ ลูกหลานทั้งหมดถูกสังหาร หมิงอ๋องแค้นที่เฉินเมี่ยววางแผนสังหารดวงใจของตน แค้นที่ตระกูลเฉินใช้อำนาจจนตัวเขาต้องยอมรับงานแต่งงาน เขาไม่เพียงเมินเฉย แต่ยังซ้ำเติมนางด้วยการสังหารทุกคนในตระกูลเฉิน เฉินเมี่ยวอยู่ในคุกด้วยความกระวนกระวายใจ เนื่องจากที่ผ่านมาเป็นศัตรูกับคนจำนวนมาก ผู้คุมจึงถูกว่าจ้างให้มาทรมานนางโดยเฉพาะ เมื่อสตรีสูงศักดิ์ที่ไม่เคยเผชิญกับความยากลำบาก ทนความอัปยศไม่ไหว จึงใช้ผ้าคาดเอวของตนผูกคอตายในห้องขัง ฉากต่อไปกู้เซียงต้องถูกผู้คุมขังเหยียบหยามในคุก ทั้งถูกแส้ฟาดทั้งกลิ้งลงมาบนพื้น ถูกเหยียบมือและจิกผม ถูกเอาศีรษะกระแทกกับกำแพงจนเลือดท่วม จึงต้องใช้ตัวแสดงแทน แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววของตัวแสดงแทนที่ว่า เหวินจิ้งเริ่มร้อนใจจึงเดินไปถามผู้กำกับ สักพักก็เดินกลับมาด้วยสีหน้าเป็นกังวล เซียงเซียง สแตนด์อินเกิดอุบัติเหตุมากองถ่ายไม่ได้ กู้เซียงขมวดคิ้วถาม จริงเหรอ เลื่อนไปถ่ายพรุ่งนี้ดีไหม เจียงลี่ลี่ออกความเห็น เฉียวอิ่งฉิงรีบพูดแทรก พวกเรากำลังเร่งถ่ายทำกันอยู่ พรุ่งนี้ก็เป็นฉากของฉันแล้ว รีบถ่ายให้เสร็จวันนี้ไปเลยดีกว่า เจียงลี่ลี่ไม่เห็นด้วย ถ้าฉากนี้ไม่มีตัวแสดงแทน เซียงเซียงคงถ่ายจนจบไม่ไหวหรอก ฉันขอไปคุยกับผู้กำกับก่อน เหวินจิ้งผุดลุกขึ้น เพราะในสัญญาไม่ได้ระบุถึงวิธีแก้ปัญหา ก็ถูกของเธอ เฉียวอิ่งฉิงมองกู้เซียง แต่สแตนด์อินไม่ได้หาง่ายๆ ต้องใช้เวลาพอสมควร การจะหาคนที่สวยพอๆกับกู้เซียงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยความที่ละครเรื่องฉีโฮ่วจ้วนใส่ใจในทุกรายละเอียด จึงพิถีพิถันกับการคัดเลือกตัวแสดงแทนมาก เซียงเซียง เฉียวอิ่งฉิงเอ่ยด้วยรอยยิ้ม ฉากนี้ไม่ได้อันตรายมากมาย แค่ลำบากนิดหน่อย ตอนนี้ทุกคนกำลังเร่งถ่ายทำอยู่ อย่าคิดมากจนทำให้คนอื่นเสียเวลาเลย พูดง่ายจังเลยนะ เจียงลี่ลี่เริ่มไม่สบอารมณ์ มีดาราคนไหนบ้างที่ถ่ายฉากอันตรายแล้วไม่ใช้ตัวแสดงแทน อากาศร้อนขนาดนี้ยังจะให้กลิ้งบนพื้นอีก เธออยากให้ผิวของเซียงเซียงโดนเผาและล้มกลิ้งจนตัวถลอกงั้นเหรอ ก็สแตนด์อินของเธอมาไม่ได้นี่ เฉียวอิ่งฉิงเริ่มไม่สบอารมณ์ วันนี้มีนักข่าวมาเยี่ยมกองถ่าย ถ้าเธอไม่ยอมแสดงจะถูกเอาไปเขียนข่าวในแง่ลบ คิดเอาเองก็แล้วกัน แม้เฉียวอิ่งฉิงจะทำเหมือนหวังดี แต่คำพูดกลับเสียดสีอย่างเห็นได้ชัด อย่างว่าดาราหน้าเก่าที่จู่ๆก็ถูกดาราหน้าใหม่ไร้ชื่อแย่งซีนเป็นใครก็ทนไม่ไหว ที่เฉียวอิ่งฉิงพูดก็มีเหตุผล ตอนนี้กู้เซียงเป็นที่จับตามองอย่างมาก หากนักข่าวสายบันเทิงเอาเธอไปเขียนในแง่ลบ ทำนองว่าเป็นคนเรื่องมาก ไม่ยอมถ่ายทำทั้งที่เป็นแค่ดาราหน้าใหม่คงไม่ดีแน่นอน ฉากแบบนี้ค่อนข้างยากสำหรับเด็กใหม่ เจียงลี่ลี่เป็นห่วง ตอนเฉียวอิ่งฉิงเพิ่งเข้าวงการก็เคยเป็นฝ่ายเสียเปรียบเหมือนกับดาราหน้าใหม่อีกหลายๆคน ที่ต้องเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ทว่าประสบการณ์จะหล่อหลอมให้ทุกคนคุ้นชินกับอาชีพนี้ เมื่อถึงคราวของกู้เซียง หากเธอแสดงท่าทีรังเกียจ ไม่ยอมลงไปเกือกกลิ้งบนพื้น จะกลายเป็นหินก้อนใหญ่ที่ขวางเส้นทางไปสู่ความยิ่งใหญ่ในวงการบันเทิง นักข่าวหวังที่เฉียวอิ่งฉิงเทินมา คุ้นเคยกับเธอมานานและถนัดเรื่องปั่นกระแสมาก แม้กู้เซียงจะยอมแสดง เขาก็สามารถเขียนในเชิงลบได้ ไม่ต้องใช้สแตนด์อินก็ได้ค่ะ กู้เซียงตอบอย่างมั่นใจ เจียงลี่ลี่กับเหวินจิ้งอึ้งไปตามๆกัน เซียงเซียงอากาศร้อนขนาดนี้เธอยังจะฝืน ไม่รอให้เหวินจิ้งพูดจบ กู้เซียงก็รีบแทรก ฉันเป็นนักแสดงต้องมีความเป็นมืออาชีพ จากนั้นก็หันไปทางเฉียวอิ่งฉิง รบกวนพี่เฉียวไปบอกนักข่าวด้วยนะคะ ว่าช่วยให้เกียรติฉันตอนลงข่าวด้วย กู้เซียงพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ไม่มีแววหยอกล้อจนเฉียวอิ่งฉิงรู้สึกเหมือนถูกประชด ได้สิ เธอตอบยิ้ม ฉันขอไปบู๊กำกับเรื่องสแตนด์อินก่อนนะ พอหันหลังรอยยิ้มของใบหน้าบน เสี่ยวอิ่งฉิงก็เหือดหายทันที ในเมื่อกู้เซียงไม่รู้จักรักตัวกลัวตาย เธอก็จะใช้โอกาสนี้สั่งสอนศัตรูเสียเลย เจียงลี่ลี่รู้ถึงเจตนาของเฉียวอิ่งฉิง จึงมองกู้เซียงด้วยความเป็นห่วง อะไรก็ไม่สำคัญเท่าความปลอดภัยของตัวเองหรอก เป็นนักแสดงห้ามถือทิฐิ กลับคำตอนนี้ยังทันนะ เธอคิดว่าที่กู้เซียงรับปากเพราะถูกเฉียวอิ่งฉิงยั่วยุ ฉันไม่ได้ถือทิฐิ รู้ด้วยว่ากำลังทำอะไรอยู่ เป็นนักแสดงก็แบบนี้ต้องเล่นได้ทุกบท กู้เซียงตอบด้วยแววตามุ่งมั่น ขอบคุณพี่เจียงมากๆ ฉันไปแต่งตัวก่อนนะคะ เหวินจิ้งรีบเดินตามไป พอลับสายตาคน กู้เซียงก็หันมาถามเธอว่ามีเบอร์นักข่าวบ้างไหม มี เหวินจิ้งหรี่ตามองอีกฝ่าย นี่เธอกำลังคิดจะ ไหนๆก็ต้องถ่ายฉากเสี่ยงอันตราย ก็เรียกนักข่าวมาสร้างกระแสเสียเลย ทุกคนจะได้รู้ว่าเธอเคารพในอาชีพแค่ไหน เป็นครั้งแรกที่กู้เซียงจะถ่ายฉากแบบนี้ แต่กลับไม่รู้สึกอายที่จะถูกทำข่าวในสภาพแย่ๆ เชื่อฉันสิ กู้เซียงจ้องตาเหวินจิ้ง ขอสำนักข่าวใหญ่ๆสักสองสามเจ้าก็พอ ไหนๆก็จะดังแล้ว เอาให้สุดๆไปเลย ในเมื่อเฉียวอิ่งฉิงจงใจหาเรื่องเธอ ถึงขั้นเรียกนักข่าวมาทำลายชื่อเสียง ก็จะช่วยประโคมข่าวให้เอง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กูเซียงต้องฉายฉากที่ต้องใช้ตัวแสดงแทน ตอนเล่นภาพยนตร์สยองขวัญ เธอถูกเครื่องดื่มหลากหลายชนิดลากลงบนศีรษะ ถูกผลักให้ตกจากที่สูง หกล้มจนถลอกปอกเปิก ตกน้ำ กระโดดลงจากรถ ทั้งหมดล้วนเป็นฉากเสี่ยงอันตราย แล้วแค่นี้ทำไมจะแสดงไม่ได้ เมื่อกู้เซียงออกจากห้องแต่งตัว คนอื่นๆในกองถ่ายก็รออยู่แล้ว ที่หลายคนประหลาดใจก็คือวันนี้มีนักข่าวมาเยี่ยมถึงสามสำนัก ซึ่งสองในสามที่มาเป็นสำนักข่าวใหญ่ ทีมงานเริ่มวางตัวไม่ถูก แต่เหวินหลิงหยูกลับไม่นึกเอะใจ เพราะแต่ละวันจะมีนักข่าวจากสำนักต่างๆ มาเยี่ยมกองถ่ายและขอสัมภาษณ์เพื่อสร้างกระแสให้ละครอยู่แล้ว เพียงแต่วันนี้พวกเขาดูเหมือนตั้งใจจะมาทำข่าวของกู้เซียงเป็นพิเศษ เจียงลี่ลี่กับเหวยคุนรู้สึกเป็นกังวล ด้วยกลัวว่าจะเกิดความผิดพลาดที่อาจทำให้เธอเสียหาย ทางลุยยืนเอาน้ำแข็งลูบหน้าอยู่หลายอยู่ข้างๆ จานยาน วันนี้คู่จิ้นของนายไม่มีนักแสดงแทน อยากให้กำลังใจเธอหน่อยไหม ไม่ต้องหรอก จานหยานเหลือบมองเฉียวอิ่งฉิง เพราะมีคนกำลังจะซวย หมายความว่ายังไง ถางรุ่นไม่เข้าใจ เฉียวอิ่งฉิงรู้สึกสะใจที่นักข่าวมาเยอะเกินคาด ถ้ากู้เซียงไม่ล้มคราวนี้ก็ให้มันรู้ไป เธอดีใจที่กำลังจะได้แก้แค้น แสดงดีมีพรสวรรค์เข้าถึงจิตวิญญาณนักใช่ไหมเหรอ ดูซิว่าจะหมดสภาพแค่ไหน เมื่อทุกคนเข้าประจำที่ เหวินหลิงหยูก็สั่ง แอคชั่น ในห้องขังที่มืดมิด เหม็นเน่าและอับชื้น เฉินเมี่ยวนั่งอยู่ตามลำพัง บนพื้นมีฟางและเศษหญ้าปูไว้หยาบๆ ผมเผ้าของนางรุงรัง เสื้อผ้าสกปรก แม้ซอกเล็บก็ยังดำเขอะ นั่งตัวงอคล้ายหญิงชราตลอดเวลา เซียวอิ่งฉิงขมวดคิ้วเล็กน้อย ท่าทางเหล่านี้ไม่ได้ถูกระบุในบท แต่กู้เซียงกลับแสดงได้ครบครันและเป็นธรรมชาติ คล้ายว่าอัปลักษณ์อย่างนี้ตั้งแต่แรก ไม่นานผู้คุ้มกันก็เดินเข้ามาด้านใน ยกถังน้ำขนาดใหญ่ทุ่มใส่ร่างของนาง ทุกคนในกองสะท้านไปตามๆกัน แม้จะเป็นเพียงอุปกรณ์การแสดง แต่การถูกวัตถุขนาดใหญ่กระแทกใส่ร่างคงจะเจ็บอยู่เหมือนกัน เฉินเมี่ยวอ้าปากหายใจ ปัดผมที่รุงรังบนใบหน้าผากออก แล้วถลึงตาใส่ผู้คุมด้วยความแค้น ต่อให้ห้องจะมืดมิดและสกปรกเพียงใด ก็ไม่อาจบดบังความเปล่งประกายของนางได้ โดยเฉพาะในตาที่คล้ายดวงดาวยามค่ำคืน ทางลุ่ยเผลอกัดน้ำแข็งในปากดังกรอบ นักข่าวทั้งสามสำนักรีบจับภาพหญิงสกปรกในฉาก เพชรแท้ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ยังคงส่องประกาย เฉกเช่นเลือดแห่งศักดินาก็ยังคงวนเวียนอยู่ในกายแม้ต้องตกระกำลำบาก บังอาจ เฉินเมี่ยวตวาดกลับอย่างเกรี้ยวกราด เซียวอิ่งฉิงช่างบังอาจเหลือเกินที่ใช้วิธีนี้กับเธอ น่าขำสิ้นดี ชาติที่แล้วกู้เซียงเคยเล่นเป็นศพไร้หัว เป็นเมียน้อยขี้โมโห เป็นคนแก่ คนใจดี คนชั่ว คนสวย คนอัปลักษณ์ เป็นมาแล้วทั้งหมด กะอีแค่เป็นนักโทษประหารจะไปยากอะไร จบตอนค่ะ